เธอก็ดูสวยนะ
จากใจ
อ้าว เริ่มต้นรายการก็ว่าฉันเป็นคนพูดจาโกหกเหรอ
เออหนูหนูก็หนูต้องถามว่าจากใจใช่ไหมคะ
ใช่เออ
เพราะว่าคำพูดของอาจารย์หนูพูดได้เลยว่า น่าเชื่อถือแต่สายตามันแบบว่ามันด่า
อ๋อใช่ค่ะ มันเป็นบุคลิกค่ะอรชรรูปธรรมกรรมแต่งอย่าไปคิดว่าคนเราเกิดมาหน้าตาอัปลักษณ์นะครับแต่บางทีจิตใจก็งดงามค่ะ
อืม <laughs>
เธอเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เออแล้วพอไปไหว้ศาลพระภูมิมาเลยไงคะไปปลดพวงมาลัยมานะคะแต่งตัวยังกับไหว้ศาลมาแบบแผบนี้
เออคือมันเป็น character ค่ะเพราะแต่งแบบ
อ๋อ
ทำ จะมาแต่งตัวแบบนี้มันก็เป็นไปไม่ได้ character ใคร character มันถูกไหมคะถ้าชอนไม่สวยไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าไม่แต่งก็ไม่ค่อยมีงานนะ
ค่ะถามนิดเดียวนะคะตอบเยอะแยะเลยนะคะชอนน่ารักอะนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอประทานโทษนะคะชื่ออรชรมันน่าจะอ้อนแอนสวยงาม สารล่างแบบนี้กล้าชื่ออรชร
สารรูปดีกว่าค่ะใช้คำว่าสารรูป
ค่ะกล้า